ทำไมเลยตา ก็ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเสียงดังเลยค่ะเสียงดังค่ะเสียง
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซีที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะสวัสดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะเลยเสียงดังเสียง ครับสวัสดีครับเลยสวัสดีครับเร็ว
อ่าวันนี้จะพาน้องญาญ่านะคะใส่โบลักสีแดงแสลงใจมา
ครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเลยครับเสียงดังครับ
อ่าเตะฟุตบอลเอาลูกสวัสดีค่ะทีมทีมหญิงนะคะทีมหญิงนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะเร็ว เสียงเสียง
อ่ะเสียง
เสียงดังเร็ว
ค่ะ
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 ค่ะเร็วเสียง
อ่ะค่ะค่ะอ่ะอ่ะมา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 เตะฟุตบอลเนาะ
ครับ อ่า
มา
เฮ้เฮ้เร็ว
หนึ่งสอง ปุ้มนะคะหนึ่งลูกแล้วนะคะอ่าทีนี้มาดูคุณยายบ้างเนาะหนึ่งสองปุ้มนะคะ
โอ้แรงเลยครับแรงเลย เนี่ยหยุด
อ่าเตะลูก
เฮ้ เฮ้
เตะ ปุ้มนะคะลูกที่สองแล้วนะคะ
เยี่ยม
อ่า ดูคุณยายนะคะดูคุณยายนะคะ เอามานี่หนู อ่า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 เออเอานะคะเตะอ่าเตะ
ขาหลัง ขาหลัง
เออขาหลังนะคะขาหลังอ่ะ อ่ะเอาเลยยาย่าอ่ะอ่ะ ใส่โบลักสีแดงด้วยนะคะ
ขาหลังขาหลังขาหลัง ขาหลัง ขาหลัง
เออถนัดนะคะนางถนัดขาหลังนะคะทีมฟุตบอลหญิงนะคะ อ่า ฟุตบอลหญิงของเรานะคะมีน้องช้างหลายเชือกเนาะอ่าเมื่อวานวันก่อนก็ น้องนำโชค อันนี้ก็น้องอ่าเมื่อวันก่อนอ่าน้ำโชคบุญชูโอ้โอ้ถูกคุณยา เออเออ อ่าถนัด อ่าถนัดขาซ้ายนะคะน้องนำโชคกับเออน้องยาย่าขาซ้าย กับขาหลังเนาะ ไม่เหมือนกับอ่านำโชคนะคะเตะได้ทุกขาเนาะอ่ะ อ่ะคุณยายบ้างรับนะยาย่ารับนะหนึ่งสองสาม อ่ะ เออ
ไอ้พวกอยู่ไหน
นี่ฟุตบอลคุณตาอ่ะมานี่เลย อ่ะอ่ะมา เตะ
เฮ้เลย
เออทีมฟุตบอลหญิงของเรานะคะเก่งมากๆเลย
เดี๋ยวติดมาทางนู้น
เตะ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 เออขาหลังนะคะถนัดขาหลังนะคะมาอีกมามา มามา
เฮ้เฮ้
หนึ่งสอง
เฮ้
อ่ะหนึ่งสอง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 
เฮ้เฮ้เฮ้
หนึ่งสองค่ะเตะ เตะ เตะเตะเร็ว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 หนูเร็วเร็วเร็วฟุตบอลอยู่ในขาหนูแล้วลูกเออโอ้ยนะคะทีมฟุตบอลหญิงนะคะรู้สึกว่า อ่าไม่ไหวเลยนะอ้าวนะคะอยากไปทีมชาติไทยก็จะไม่ได้นะคะ
ไปทางนู้นไปทางนู้น
อ่ะอ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะทีนี้ก็ถือฟุตบอลเต้นหน่อยอ่ะอ่ะเต้นหน่อยอ่ะอ่ะอ่ะ
มาดิ เอาเอานี่มา
อ่ะ อ่ะ
ดูเก็บ
เก็บอ่ะ
เก็บเตะเลยเฮ้
อ่ะ
เฮ้
อ่ะอ่ะตะติงติง
เฮ้ เฮ้
อ่ะอ่ะ
เฮ้
เออโยนเลยนะคะโยนเลยนะคะถนัดมากเลยนะคะโยนฟุตบอลใส่ตะกร้านี่ให้น้องญาญ่าเลยนะคะ ถนัดมากเลยเนาะอ่ะ ให้น้องทำยังไงคะ
เก็บ
อ่ะเก็บฟุตบอลลูก
เก็บเลยเก็บเก็บ เก็บ
เก็บเก็บนะคะโอ้ย
เก็บ
สั่งให้เก็บก็มาเตะเนาะ เอ้ย คุณยายก็ชักเหนื่อยแล้วอ่ะ
เก็บเลยเก็บ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เก็บ
อ่ะอ่ะ อ่ะเก็บฟุตบอลอ่ะเต้นหน่อยลูกเต้นหน่อยอ่ะเก็บฟุตบอลขึ้นแล้วก็เต้นนะคะใส่โบลักสีแดงแสลงใจด้วยอ่ะ
เก็บ เก็บเลยเก็บเก็บ เก็บ เตะเลยเตะเลยยกหัว
อ่ะอ่ะ
กดสู้เตะเลยเต้นยกหัวเตะเลย
อะตะติงติง
เต้นเต้นเต้น
อะตะติงติงอะตะติงติงติงตะติงติง
กดสู้เตะเลยยกหัว
อะตะติงติง
ยกหัวเลย
อะตะติงติงอะตะติงติงอะเต้นเต้นก่อนปิดรายการลูกตะติงติง
เต้น ยกหัวยกหัวเลยยกหัวยกหัว ยกหัว
อะตะติงติง
ยกหัวเลยยกหัวยกหัว
อะตะติงติงติงตะติงติง
ยกหัวเลยยกหัวยกหัว
อะตะติงติง
ยกหัวยกหัวเลยเก็บเก็บเก็บ
อะตะติงติง อะตะติงติงติงตะติงติงอะตะติงติงอะตะติงติงติงตะติงติง
ยกยกเลยเต้น เต้นเลยเต้นเต้นเต้น จะไปแล้วจะไปแล้ว
อะตะติงติงโอ้ยนะคะอ่าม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 าแค่นี้ก็เอานะคะมาตามมานะคะ เอ่อมืดแล้วเนาะนะคะออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสนะลูกนะ
สวัสดีครับเลยสวัสดีครับเลยครับคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเลยสวัสดีจ้าเลยสวัสดีจ้าเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซีก่อนเนาะนะคะฝากด้วยนะคะ
ค่ะเลยเสียงเสียงดังค่ะเสียงดังเสียง ครับเสียงดังครับ
อ่าช่องญาญ่าจินตหรา Family นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องของเราด้วยเนาะ
กดสู้เลย กดสู้เลยกดสู้
อ่าวันนี้ก็รู้สึกจะมืดแล้วเนาะเอออ่าขอจบคลิปกับน้องญาญ่าไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กดสู้สวัสดีค่ะเลยสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะเลยเสียงดังค่ะ
ค่ะก่อนลูก
เสียงค่ะเสียงดังเสียง
เดี๋ยวจะเคาะหัวยาย